สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสุขสาธารณะ รายการที่ได้รับการสนับสนุนจากกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข และสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนค่ะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ที่เราจะมาชวนพูดคุย ต้องบอกว่าเรากำลังจะมาชวนคุยการบริการและพัฒนาระบบบริการสุขภาพในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะมีการมอบรางวัลรางวัลหนึ่งให้สำหรับโรงพยาบาลนะคะเป็นการชื่นชมเป็นการให้กำลังใจ รางวัลนั้นชื่อว่า Sha Award ค่ะ วันนี้เราจะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันค่ะว่า Sha Award มีที่มาที่ไปอย่างไร และแน่นอนที่สุดค่ะสำหรับบุคคลที่จะมาแลกเปลี่ยนกับเราในวันนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ค่ะนอกจากท่านผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนท่านนายแพทย์อนุวัฒน์สุภชุติกุลค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
ต้องบอกว่างานของสรพมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามาเสมอนะคะและวันนี้มีเรื่องที่เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง Sha Award ค่ะอาจารย์คะช่วยอธิบายให้เราได้เข้าใจกันนิดนึงนะคะว่า Sha Award นี้เป็นอย่างไรมีที่มาที่ไปอย่างไรค่ะ
ครับคำว่าชานี่ก็เป็นคำที่เราใช้ในการขับเคลื่อนกระบวนการพัฒนาอย่างหนึ่ง
อืม
ที่มุ่งเน้นมิติทางด้านจิตใจเข้ามาเป็นตัวตั้งนะครับ
ค่ะ
คำย่อตรงนี้มีที่มาตอนเริ่มต้นกับตอนปัจจุบันนี้ไม่เหมือนกันหรอก
อ๋อเหรอคะ
นะครับตอนเริ่มต้นเนี่ย คือชาเนี่ยก็มาจากคำคำสามสามตัวอักษรคือ S H A นะครับ
ค่ะ S H A ค่ะ
S H A นะฮะ ตัว S เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยคือ sustainable คือความยั่งยืนนะครับ
อืม
ส่วน H เนี่ยก็คือ health promotion กับ health care
ค่ะ
คือเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพกับบริการสุขภาพ แล้วตัว A เนี่ยนะครับเป็นเรื่องของ accreditation กับ appreciation นะฮะนั้นผสมผสานตรงนี้ก็คือว่าต้องการขับเคลื่อนบริการสุขภาพที่มีเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพไปด้วยเนี่ยไปสู่ความยั่งยืน
ค่ะ appreciate ค่ะ
โดยใช้กระบวนการของการรับรองคุณภาพและการชื่นชมกันเนี่ยเป็นเป็นกลไกสำคัญนะครับทีนี้เมื่อทำงานไปเรื่อยๆเนี่ยเราก็พบว่า
ตัวขับเคลื่อนค่ะ
เราต้องการผสมผสานเรื่องเรื่องชากระบวนการชาเนี่ยกับเรื่องของ
ค่ะ
เอช เอ ซึ่งเราทำอยู่เดิมเนี่ยเข้าด้วยกัน
ค่ะ
เราก็เรียกตัวนี้นะฮะว่าเป็นชาเนี่ยก็คือ spiritual เอช เอ
อ๋อค่ะ
นะครับก็เป็นอะไรที่มุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพ
ค่ะ
โดยมีมิติของเรื่องจิตวิญญาณเนี่ยเข้ามา
ค่ะ
เป็นเป็นเป็นองค์ประกอบสำคัญนะครับ
ค่ะ
แล้วใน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 คราวนี้ที่มีมี award เนี่ยตัว A เนี่ยก็ก็จริงๆแล้ว
ค่ะ
A ที่อยู่ในชาก็คงไม่ได้เป็นเป็น award นะฮะแต่ว่าเป็น A ของ appreciation
appreciate อื
นะครับ
มค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่น่าสนใจนะคะทำให้เรามีมุมมองในกลับมาดูนะคะในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพในเรื่องของระบบบริการสุขภาพแต่เดิมเราเคยคิดว่าเอ๊ะการทำงานนะคะให้ดีอย่างเต็มที่นะคะด้วยความตั้งใจนะคะทำให้ถูกต้องแค่นี้น่าจะเพียงพอแล้วแต่ปรากฏว่า ดูเหมือนคำว่าที่ทำให้เกิดความยั่งยืนหรือ sustainable นะคะ มีคำว่าจิตวิญญาณและ spiritual เข้ามาร่วมด้วย อาจารย์คะคำสองสามคำเหล่านี้มันมีความเชื่อมโยงมีความเกี่ยวข้องกันยังไงคะ
ก็เราก็ค่อยๆเรียนรู้จากโรงพยาบาลเนี่ยนะครับว่าเมื่อโรงพยาบาลพัฒนาคือเราเริ่มต้นพัฒนาโดยการใช้
ค่ะ
วางระบบคุณภาพคือใช้ศาสตร์ของการพัฒนาเนี่ยเป็นตัวตั้ง
อืม ค่ะ
ก็จะมีความแข็งตัวพอสมควรมีขั้นตอนมี ระเบียบวิธีอะไรต่างๆพอสมควร พอพอทำงานไปแล้วเกิดชีวิตไม่สมดุลเพราะว่า
ค่ะ
เรื่องของความแข็งกับด้านอ่อนเนี่ยนะครับด้านแข็งกับด้านอ่อนเนี่ยมันควรจะควบคู่ไปด้วยกัน
ทำแต่งานอืม ค่ะ
ก็ทำให้เกิดความทุกข์หรือว่าเกิดความความรู้สึกว่ามันเป็นภาระที่หนัก
ค่ะ
ก็จะมีทีมงานในโรงพยาบาลส่วนหนึ่งก็เริ่มจะหาวิธีการว่าทำอย่างไรให้เรามีความสุขกับงานด้วยนะฮะ
ค่ะ
งั้นตอนนี้ก็ไปหาศาสตร์ต่างๆที่เกี่ยวข้องทางด้านที่เป็น soft side ตรงนี้นะครับก็ก็จะมาเป็นเรื่องของเป็นการมุ่งเน้นทางด้านทางด้านจิตวิญญาณเข้ามานะฮะขณะเดียวกันในอีกด้านหนึ่งก็คือการที่เรา
ความสุขอ๋อค่ะ
ส่งเสริมให้มีการใช้ความรู้ในการทำงานนะฮะก็เป็นความรู้ทางด้าน
ค่ะ อืม
การวิจัยหรือว่าการค้นคว้าการทดลองต่างๆเอาความรู้ที่สรุปแล้วเนี่ยมาใช้ประโยชน์
ค่ะ
พอทำตรงนั้นเนี่ยก็พบว่าไม่พอต้องมีความรู้ทางด้านความรู้จากการปฏิบัติด้วย
ค่ะ
แล้วต่อมาเนี่ยก็นอกจากการใช้ความรู้ในตำราความรู้จากการปฏิบัติก็มีการสร้างความรู้จากงานที่เราทำด้วยนะก็พัฒนาตอนนี้เป็นเป็นเรื่องของความรู้ขึ้นมา
อ๋อ ค่ะ
ในในในกลุ่มของความรู้เพราะฉะนั้นต้องเรียนว่าในการพัฒนาคุณภาพปัจจุบันนั้นเนี่ย เหมือนเราวิ่งสามขา
ค่ะ
วิ่งสามขาต้องวิ่งไปพร้อมกัน
อืม
นะฮะขาที่ผูกกันไว้เนี่ยนะฮะคือสองคนเนี่ยคือ คนไม่เป็นไรแต่ว่าวิ่งสามขาคือว่าสามขาเนี่ยต้องก้าวไปด้วยกันเนี่ยประกอบด้วยขาหลักก็คือเรื่องของระบบคุณภาพนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขาที่สองขาที่เข้ามาทัดเทียมกันคือเรื่องของเรื่องของจิตวิญญาณกับเรื่องของ ความรู้และปัญญานะครับ
ค่ะ ค่ะก็ดูเหมือนนะคะเหมือนกับว่าร่างกายของเราทีเดียวนะคะในการที่เราจะขับเคลื่อนอะไรบางอย่างเหมือนกับประกอบด้วย คนที่ทำเนาะทำให้สอดคล้องกับระบบนี่ก็เหมือนกับแฮนด์นะคะเหมือนกับมือต้องลงมือทำใช่
ลงมือทำก็แฮนฮะ
พอเราจะลงมือทำแล้วเนี่ยทำไปทำมาเกิดท้อถอยหมดเรี่ยวหมดแรงนะคะมันก็ต้องอาศัยใจนะคะก็คือ
ครับ
heart เป็นในเรื่องของจิตวิญญาณเป็นในเรื่องของสิ่งต่างๆที่เข้ามาเติมเต็มให้การทำงานนั้นทำอย่างมีความสุข
ครับ ครับ
เมื่อเราลงมือทำอย่างมีความสุขแล้วจะทำให้มันเติบโตก้าวหน้ามันก็ต้องใช้ head Head ก็คือในเรื่องของความรู้ต่างๆนะคะที่เราเกิดการสะสมเกิดการสร้างขึ้นเกิดการเรียนรู้เหมือนกับร่างกายของคนเราเลยในการขับเคลื่อนงานคุณภาพนะคะก็เป็น
ครับ
สาม เอช ขึ้นมานะคะเออาจารย์คะทีนี้ ปรากฏว่าเราเริ่มพบโรงพยาบาลที่ใช้แนวคิดของการใช้ความสุขนะคะภายในโรงพยาบาลสร้างและกระตุ้นให้คนในโรงพยาบาลเกิดการพัฒนาก็เกิดการขยับอยากจะอยากจะชื่นชมโรงพยาบาลเหล่านั้นเกิดกระบวนการขึ้นมาใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ตอนที่เราเริ่มต้นทำเนี่ยนะครับเราก็มาทำความเข้าใจกันว่าความหมายของจิตวิญญาณนี่คืออะไรตอนนั้นเราก็ตอบไม่ได้ว่าว่าคืออะไรเราไม่กล้าตอบนะแต่พอเราทำงานไปเนี่ยเราก็เริ่มกลับมาทบทวนว่าเอ๊ะที่ที่มีการพูดถึงความหมายต่างๆนั้นเนี่ยพูดกันถึงว่าในเรื่องนี้ว่าอย่างไรบ้างนะครับ ในการพูดถึงมิติด้านจิตวิญญาณในเรื่องสุขภาพนั้นเนี่ยองค์การอนามัยโลกเนี่ยเคยพยายามนำเอาเรื่องนี้เข้ามาเป็นความหมายหรือคำจำกัดความอย่างหนึ่งของเรื่องของสุขภาวะแต่ว่าไม่สำเร็จ
อืม
ไม่สำเร็จเพราะว่าถูกถูกต่อต้าน
ค่ะ
มีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันนะฮะบางคนคิดว่าจิตวิญญาณเนี่ยคือวิญญาณที่ล่องลอยนะเข้าไปตรงนั้นบางคนคิดว่าเป็นเรื่องของศาสนา
โอ้ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นองค์การอนามัยโลกก็ไม่สามารถใช้คำนี้ได้ในในความหมายนั้นนะครับแต่ว่าในประเทศไทยนั้นเนี่ยนะครับท่านพุทธทาสเนี่ยท่านเคยให้ความหมายตรงนี้ไว้ว่า อะไรก็ตามที่เราทำไปแล้วเราลดตัวตนของเราเองลดอัตตาของเราทำเพื่อประโยชน์ของคนอื่นเนี่ย
ค่ะ
นั่นคือมิติด้านจิตวิญญาณของเราจะสูงเพิ่มขึ้นนะครับ ฝรั่งให้ความหมายว่าอย่างไรนะครับฝรั่งให้ความหมายว่า เป็นเรื่องของความสามารถในการที่จะ ให้ความหมายและคุณค่าสำหรับทุกอย่างที่เข้ามาในประสบการณ์อันนี้เป็นอะไรที่ ที่ที่ค่อนข้างจะต้องต้องไปตีความต่ออีกนะครับว่ามันหมายถึงว่ายังไงแต่ว่ามันเป็นเรื่องการใช้ปัญญาในการที่จะ
ค่ะ
เห็นถึงอะไรต่างๆที่ไม่ได้ ไม่ได้ออกมาชัดๆแต่ว่ามันอยู่ข้างในนะครับ คุณโสพลสุภาพงศ์เนี่ยพูดถึงนะฮะว่าจิตวิญญาณเนี่ยนะครับคือการที่ สุขภาวะด้านจิตวิญญาณเนี่ยเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ ของคนในสังคมนะฮะที่ทำให้มีสังคมสุขภาวะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็เป็นความสัมพันธ์ของคนกับสิ่งเหนือธรรมชาติที่ผู้คนเนี่ยนะครับนับถือศรัทธาก็คือครอบคลุมไปหมดเลยนะแต่ว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่เราปฏิบัติต่อสิ่งที่มองไม่เห็นชัดเจนว่าเราไม่ได้ถูกสั่ง แต่เพียงแต่ว่าเราอย่างเช่นตัวอย่างนะฮะเราเราทำงานร่วมกันเนี่ย เราเคารพซึ่งกันและกันเราเคารพในศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เราเคารพในความสามารถของทุกคนเนี่ยก็ถือว่าเป็นเป็นมิติเรื่องจิตวิญญาณแล้วนะครับ ตอนเช้าที่เราออกจากบ้านเนี่ยเราเห็นเราเห็นพนักงานเก็บขยะของกทมเนี่ย เรายิ้มให้เขาด้วยความศรัทธาว่าเขาทำหน้าที่ของเขา เราไม่ได้รังเกียจเขาว่าเขาเขาทำในสิ่งที่มันมันเป็นอะไรที่น่ารังเกียจที่มีกลิ่นเหม็นอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นการพัฒนาจิตวิญญาณในตัวเราเนี่ยนะครับค่อยๆพัฒนาขึ้นมาทีละน้อยนะฮะ
เป็นแค่พนักงานเก็บขยะ
ทีนี้พอพอเราเข้าใจตรงนี้เนี่ยเราก็จะ ในการนำมาใช้ ในการนำมิติเรื่องจิตวิญญาณมาใช้ในการทำงานเนี่ยก็จะพบว่า มีมีหลายมีหลายด้านผมจะเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเราเราโยน โยนก้อนหินลงไปในน้ำเนี่ยมันจะมีวงที่กระเพื่อมออกมา
อืม ค่ะ
วงกระเพื่อมนั่นคืออะไรนะครับวงแรกสุดเนี่ยคือตัวเราเอง เราพัฒนาจิตวิญญาณในตัวเราเองซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาจิต นะฮะการทำให้จิตของเรานั้นมีความสงบนิ่ง จิตของเรานั้นเป็นกลางไม่ไม่ยึดถือว่า คือคือไม่มีจิตที่มีมีมีอกุศลอยู่ในใจตอนนี้นะครับเพราะจิตเราสงบเนี่ยเราจะเริ่มเห็นเราจะเริ่มเห็นโลกที่เป็นโลกที่ตามความเป็นจริงมากขึ้นว่า ธรรมชาติของโลกเป็นแบบนี้นะครับมีสิ่งที่เราชอบไม่ชอบเนี่ยนะฮะเราก็จะค่อยๆคลายความชอบไม่ชอบนั้นลงก็ทำให้เราไม่มีอคติต่อต่ออะไรเรื่องลดตรงนี้ลงไป ตัวนี้ให้ผลดีอย่างไรนะครับให้ผลดีต่อการที่ ทำให้เรามีความสัมพันธ์กับผู้คนดีขึ้นแล้วก็ ทำให้เราสามารถที่จะเมื่อเราเข้าไปใกล้ผู้ป่วยนั้นผู้ป่วยจะสามารถรับพลังตรงนี้ได้ แล้วก็ตอนนี้เรียกว่าเป็นพลังบวกที่ที่ผู้ให้บริการสามารถทำให้เกิดการเยียวยากับผู้ป่วยได้โดยที่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแค่เรามีจิตที่สงบนิ่งแล้วเรามี
ค่ะ อืม
เรามีพลังความเมตตาที่แผ่ให้ผู้ป่วยนั้นเนี่ยนะครับก็ผู้ป่วยก็จะรู้สึกว่าตัวเองได้รับการเยียวยา พลังตรงนี้เชื่อมต่อมาถึงความสัมพันธ์ของผู้คนเราพบว่าเวลาที่เราทำงานร่วมกันนั้นเนี่ย มีโอกาสมากมายเลยที่เราจะต้องมีความคับข้องใจทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าความเห็นไม่ตรงกันต้องมีการถกเถียงเพื่อให้ความเห็นของตัวเองนั้นเป็นฝ่าย
ฝ่ายถูกต้องใช่ค่ะ
ได้นำไปปฏิบัติเนี่ยนะครับ เมื่อเรามาทบทวนเราจะพบว่าบางครั้งเนี่ยเราก็ยึดติดกับความเห็นของตัวเรามากเกินไป แล้วก็ฟังคนอื่นน้อยเกินไป แทนที่เราจะร่วมมือกันนำความเห็นที่แตกต่างกันนั้นมาใช้ประโยชน์เนี่ยเราก็กลับกลับมากลายเป็นความขัดแย้งแล้วก็กลายเป็นอะไรที่ร่วมมือกันไม่ได้นะฮะ เรานึกถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ไกลตัวออกไปอีกนะครับว่า ธรรมชาตินะฮะสวนสีเขียวของต้นไม้ เสียงเพลง แสงธรรมชาติ ภาพวาดต่างๆนะครับ รวมทั้งงานศิลปะต่างๆนั้นเนี่ยสามารถที่จะช่วยในการเยียวยาของผู้ป่วยได้นะสิ่งแวดล้อมที่ดีก็ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยก็มีมีมีความรู้สึกที่ผ่อนคลายแล้วก็สามารถที่จะ เยียวยาตนเองได้ระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องของจิตวิญญาณที่เรานำมาใช้ในการพัฒนาแล้วก็เราก็เราก็รวบรวมแล้วก็ ประมวลสิ่งเหล่านี้นะครับเข้ามาบอกเล่าซึ่งกันและกันนะ
อืม
การใช้เรื่องเล่าก็เป็นอันหนึ่งที่ทำให้ตัวผู้ทำงานเองนั้นได้มีโอกาสที่จะเปิดถึงประสบการณ์ของตัวเองแล้วทำให้คนฟังนั้นได้เห็นถึงโอกาสที่เขาจะนำไปทำได้นะฮะก็มีมีมีการฝึกอบรมเรื่องพวกนี้ที่จะทำให้การใช้เรื่องเล่านั้นมาเป็นเครื่องมืออันหนึ่งในการทำงานด้วยครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการทำงานที่ผ่านมาในเรื่องของ การขับเคลื่อนด้วยด้วยด้วยมิติจิตวิญญาณหรือว่าที่เราเรียกว่าชา
มิติ ค่ะดูเป็นมิติที่ มิติที่น่าสนใจแล้วเป็นมิติที่มีเสน่ห์มากๆทีเดียวนะคะดังนั้นเชื่อแน่ว่าหลายคนเริ่มสนใจแล้วค่ะว่าโรงพยาบาลไหนที่สามารถนำเรื่องราวเกี่ยวกับมิติจิตวิญญาณนะคะไปประยุกต์ใช้ในการขับเคลื่อนเรื่องของการพัฒนาคุณภาพในโรงพยาบาลได้อย่างมีคุณภาพและได้อย่างยั่งยืนเดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันค่ะว่ามีโรงพยาบาลมากมายค่ะที่ได้นำเรื่องเหล่านี้ไปใช้แล้วเกิดประสบผลสำเร็จขึ้นมาพักสักครู่ค่ะ ค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะเชื่อแน่ว่าหลายคนกำลังตั้งตารอค่ะว่ารางวัล Sha Award ที่พูดถึงนั้นเป็นอย่างไรและใครบ้างนะคะที่ได้รับรางวัลนี้อาจารย์คะสำหรับรางวัล Sha Award ที่เราคุยกันในวันนี้มีเกณฑ์ในการตัดสินอย่างไรแล้วมีใครบ้างคะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ค่ะ
ครับคือเรามีชื่อว่าเป็นสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลเนี่ยก็มักจะถูกถามตลอดเวลาว่าจะรับรองอันนู้นนี้นั่นไหม
ใช่ค่ะ
พอเราทำเรื่องชาเนี่ยคนก็ถามว่าเอ๊ะเราจะมีการรับรองชาไหมนะครับผมก็ตอบกับทุกคนไปตลอดเวลาว่าเราไม่รับรองเรื่องนี้เพราะว่าเรื่องเรื่องมิติด้านจิตวิญญาณเนี่ยเป็นเรื่องที่ ไร้ขอบเขตมากถ้าเราไปรับรองเนี่ยจะทำให้
อืมค่ะ ตีกรอบ
โอกาสที่จะไปตีกรอบแล้วทำให้การพัฒนาเนี่ยแคบลงนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้ทางฝรั่งไม่คิดอย่างนั้นนะฝรั่งเนี่ยจะอะไรก็จับจับมา
อืม จับให้รางวัลหมด
ประเมินมีเกณฑ์แล้วก็มาประเมินหมดเลยนะฮะเราก็ศึกษาเกณฑ์ที่ฝรั่งเขาใช้ดูนะครับการดูแลที่มีผู้ป่วยเป็นศูนย์กลางเนี่ยใส่เข้าไปในมาตรฐานที่เรามีอยู่ทุกมาตรฐานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
สามารถที่จะใช้เป็นเกณฑ์ประเมินที่เขาใช้อยู่ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็มาดูว่าเรายังไม่ใช่เกณฑ์ละเอียดขนาดนั้นหรอกแต่เราอยากจะไปดู
ค่ะ
เราอยากจะชื่นชมโรงพยาบาลที่เป็นแบบอย่างสามารถเป็นแบบอย่างได้ในเรื่องนี้ให้กับให้คนอื่นเนี่ยได้ได้เห็นถึงทิศทางการทำงาน
ค่ะ
ซึ่งบางคนอาจจะอาจจะทำงานแบบรูปแบบหรือทำเล็กๆน้อยๆเนี่ยแต่เราอยากจะเห็นคนที่ทำจริงจัง คนที่ทำอย่างอย่างทำแล้วได้ผลแล้วก็มีความสุขในการทำงานว่ามี มีมีรูปธรรมอย่างไรบ้างเราก็เลยมีการคัดกรองขึ้นมานะครับโรงพยาบาลจำนวนหนึ่งแล้วก็ใช้เกณฑ์แบบเกณฑ์แบบหลวมๆเรียกว่าเกณฑ์กว้างๆก็คือว่าเกณฑ์ที่จะดูว่าเราจะดูเรื่องอะไรบ้างนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เกณฑ์หลักสำคัญเนี่ยก็จะมีอยู่สี่ด้านด้วยกันที่เราดูนะครับอันที่หนึ่งก็คือการที่ดูแลผู้ป่วยด้วยด้วยหัวใจนะครับก็คือเรื่องของของจิตวิญญาณในการดูแลผู้ป่วย
ค่ะ อืม
อันที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของการที่ดูแลคนทำงานด้วยกันเองนะครับว่าใช้มีมีความ
ค่ะ
ริเริ่มยังไงในการที่จะทำให้คนมีความสุขในการทำงานนะครับอาจจะเรียกว่าบางคนอาจจะเรียกเป็น
ห่วงใยอืม
happy workplace ก็ได้นะครับอันที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพื่อการเยียวยานะครับดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างไรใช้สิ่งแวดล้อมอย่างไรเพื่อประโยชน์ในการเยียวยาผู้ป่วย
ค่ะ
และที่สี่เนี่ยเป็นเรื่องการทำงานกับชุมชนนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะเป็นมิติที่ขยาย
อืม ค่ะ
ขยายงานของด้านการดูแลนั้นเนี่ยไปสู่ไปสู่ตัวผู้ป่วยแล้วก็ครอบครัวแล้วก็ชุมชนครับ
ค่ะต้องบอกว่าเป็นเกณฑ์ที่น่าสนใจนะคะแล้วก็เป็นเป็นเหมือนกับกลุ่มที่ถ้าโรงพยาบาลไหนได้ทำทั้งสี่มิติตรงนี้นะคะก็จะทำให้โรงพยาบาลนั้นเป็นโรงพยาบาลที่ต้องบอกเป็นโรงพยาบาลแห่งความสุขด้วยเพราะสุขทั้งที่ได้ทำและก็สุขทั้งที่ได้ให้นะคะทีนี้รางวัลในปีนี้ต้องบอกว่าเป็นในลักษณะของการชื่นชมใช่ไหมคะอาจารย์เป็นการชื่นชมสำหรับผลของการทำงานที่มีมิติในเรื่องของจิตวิญญาณมีทั้งหมดกี่รางวัลคะอาจารย์
มีทั้งหมดสิบรางวัลครับ
สิบรางวัลเราได้ไปค้นหาเรียนรู้จากสิ่งที่โรงพยาบาลทำสิบโรงพยาบาล
เราเราคัดกรองขึ้นมาก่อนแล้วเราก็ส่งส่งคณะกรรมการเนี่ยไปเยี่ยมโรงพยาบาลไปดูให้เห็นของจริงว่า
ค่ะ
เป็นโรงพยาบาลที่น่าได้รางวัลหรือเปล่า
ค่ะต้องบอกว่าเป็นรางวัลที่น่าชื่นชมยินดีจริงๆนะคะสำหรับโรงพยาบาลที่สามารถนำแนวคิดต่างๆเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้และต้องบอกว่าเป็นการทำจากโรงพยาบาลเองเราเองเป็นเพียงผู้เข้าไปค้นหาแล้วก็เรียนรู้แล้วพบว่าเขาได้มีการทำงานนะคะที่ใช้มิติจิตวิญญาณเข้ามาขับเคลื่อนในการพัฒนาคุณภาพค่ะ เชื่อแน่ว่าหลายคนนะคะอยากจะเห็นแล้วว่าผู้นำซึ่งมีความสำคัญมากนะคะในการขับเคลื่อนเรื่องราวเหล่านี้เป็นใครกันบ้างและวันนี้มีโอกาสอันดีค่ะเราได้มีการสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่ได้รับรางวัลเราอยากจะส่งต่อเวทีนี้ให้กับเวทีของการสัมภาษณ์ค่ะ
ในโอกาสที่เราได้รับรางวัล Sha Award ในครั้งนี้นะครับ พวกเราโรงพยาบาลพระยืนทุกคนมีความภาคภูมิใจมาก เพราะว่าเป็นรางวัลที่ที่มีคุณค่าอย่างยิ่งสำหรับการที่พวกเราได้มุ่งมั่นทำงานคุณภาพ ติดต่อกันมาเป็นระยะเวลา ยาวนานนะครับ เรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะ ให้ให้เกิดบริการที่มีคุณภาพ คนทำงานมีความสุข ประชาชนที่มารับบริการมีความสุข เพื่อให้เกิดผลการการรักษาผลการให้บริการนั้นเป็นไปด้วยดีนะครับ ขอให้เกิดความสุขกับชุมชน เพราะฉะนั้นรางวัลนี้เป็นรางวัลที่มีค่ากับพวกเรามาก โดยเฉพาะเป็นการได้รับรางวัลจากการประทานของพระองค์ท่านนะครับ
ครับก็ตรงนี้ก็ต้องบอกว่ารู้สึกดีใจครับที่ได้รับรางวัลเพราะว่าเอ่อก็ต้องบอกว่ามันเป็นรางวัลสำหรับเจ้าหน้าที่ทุกคนในองค์กรก็คือโรงพยาบาลกระเพาะเพราะว่าเอ่อรางวัลนี้ที่ได้มาเนี่ยเพราะเป็นเอ่อความพยายามของเจ้าหน้าที่ทุกคนที่ทำงานแล้วก็จริงๆตรงนี้ก็มีส่วนของชุมชนเข้ามาร่วมด้วยก็เลยเอ่อเป็นสิ่งที่เราบอกว่ามันเป็นความร่วมมือที่ไม่เคยเกิดมาก่อน เอ่อมันเกิดความสามัคคีแล้วก็จริงๆผลลัพธ์อีกด้านหนึ่งเนี่ยก็คนที่ทำงานเขามีความสุขในการทำด้วย เมื่อได้รางวัลตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เข้ามาช่วยเชิดชูเขาให้เขามีพลังที่จะทำต่อได้
ถ้าเราพูดถึงตัวโครงสร้างของจิตวิญญาณที่ทำให้มีความสุขก็คือเราเป็นอะไรเราก็ทำสิ่งนั้นให้ดีแล้วเราก็รู้ตัวว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ทำสองส่วนนี้เนี่ยฮะทำสิ่งที่เราเป็นและสิ่งที่เรารู้ว่ามันเป็นอะไรอยู่ให้ดีแล้วเราก็ค้นหาความสุขตรงนั้นให้เจอ งานต่างๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นตามมาเพราะว่าพอเราสามารถดึงสิ่งดีๆออกมาแล้วเนี่ยความปลอดภัยก็ดีหรือเรื่องความความยั่งยืนความสุขเนี่ยมันก็ตามมาเองเพราะฉะนั้นการที่ได้รับงาน Sha Award นี้เนี่ยก็ทำให้ก็ก็มีความสุขของระดับเจ้าหน้าที่แล้วก็ชุมชนนะครับแต่ที่สำคัญที่สุดที่ผมคิดว่าตัวตัวผมหรือว่าเจ้าหน้าที่ได้เนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นเรื่องการบอกว่า เขาเนี่ยสามารถดึงจิตวิญญาณออกมาได้ซึ่งนั่นคือความยั่งยืนมากกว่านะครับก็ก็คิดว่าจิตวิญญาณทุกคนมีทุกคนนะฮะถ้าเราสามารถดึงสิ่งนี้ออกมาก็จะทำให้ งานที่ว่ายากเนี่ยก็จะเป็นงานที่ง่ายขึ้นได้ครับ
ต้องบอกนะครับว่าชาเนี่ยได้มาโดยที่ไม่ได้ตั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็ไม่คิดว่าจะได้ด้วยซ้ำไปนะฮะ ก็ได้ข่าวมาว่ามีโรงพยาบาลที่ได้รับเลือก Sha Award สิบโรงพยาบาล และหนึ่งในนั้นคือโรงพยาบาลนครธนแรกๆใหม่ๆแล้วก็งงๆนะครับว่าเอ๊ะเขารู้เราจากเราได้ยังไงสืบไปสืบมาก็มาจากว่าคำว่า surveyor ที่เคยมาตรวจเราตั้งแต่ accredit ครั้งแรก re-accredit นะครับหรือแม้กระทั่ง good practice เนี่ยนะครับได้เอาบรรยากาศของเวลาเข้ามา survey ของเรานะครับกลับไปเล่าให้กับสรพฟังสรพก็พบว่าในมิติของชานะครับเกิดขึ้นในองค์กรของเราแล้วนะครับสุดท้ายมาเนี่ยทางผู้ใหญ่ของสรพซึ่งเป็นผู้บริหารระดับบน ก็มาขอ verify ครับขอมาดูว่าจริงหรือเปล่านะครับก็มีผู้ใหญ่หลายท่านเลยนะครับตั้งแต่ท่านอาจารย์สุภชัยอาจารย์อนุวัฒน์นะครับอาจารย์ชุมศักดิ์อาจารย์สมศิริและอาจารย์อีกหลายๆท่านนะครับมาตรวจหลังจากที่ท่านเห็นแล้วนะครับท่านก็ไปดูที่หน้างานนะครับหลังจากที่ท่านพบที่หน้างานแล้วนะครับท่านก็ประชุมกันว่าโรงพยาบาลนครธนมีมิติของจิตวิญญาณอยู่ในเรื่องของการทำงานก็เลยให้รางวัลเราผมต้องบอกนะครับว่ารางวัลชาเนี่ยเป็นรางวัลที่พวกเรานครธนทุกคนนะภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งและเรารู้สึกว่ามันเป็นกำลังที่ดีสำหรับเราเราจะเอาสิ่งเหล่านี้นะครับ ไปสร้างพลังต่อให้เกิดขึ้นในองค์กร และก็ทำงานต่อไป ต้องขอบคุณสรพมากครับ ขอบคุณกับรางวัลชาที่มอบให้เรานะครับ และเราเราตั้งใจว่าเราจะเดินเส้นทางนี้ต่อไป เพื่อการดูแลคนไข้ที่ดีครับ
คือกระบวนการให้รางวัลเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่ มันก็เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการชาเหมือนกันคือการได้รับการยกย่องนะครับแต่ผมคิดว่าสิ่งที่ต้องกลับไปดูก็คือทำไมเราถึงได้รับรางวัลนี้แล้วก็รางวัลนี้นี่มีความเป็นมาอย่างไรผมว่าตรงนั้นสำคัญมากกว่ารางวัลรางวัลอาจจะสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เนื้อหาข้างหลังนี่สำคัญมากนะครับเพราะหมอคิดว่าเรื่องของชานะครับมันจะทำให้องค์กรที่ทำงานกับสุขภาพนะครับแต่จริงๆแล้วผมคิดว่าคงไม่ใช่เฉพาะองค์กรสุขภาพครับต้องกลับมาทบทวนดูว่า งานที่เราทำตรงนี้เนี่ยนะครับจะทำอย่างไรทำให้คนในองค์กรมีความสุขนะครับแล้วก็ผู้รับผลงานเราก็มีความสุขนะครับ ซึ่งเราก็พบว่าจุดสำคัญของชาเนี่ยนะฮะก็คือ การดูแลด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์นะครับซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญมากคนที่ทำงานในระบบสุขภาพเนี่ยเราจะมีความเชี่ยวชาญเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเราเราไม่ใช่ความเชี่ยวชาญเรื่องนี้นะครับมานำเผยแพร่หรือมาใช้ในการทำงานเรากลับไปนำความรู้นะฮะความรู้ที่มาอาจจะต่างประเทศนะครับเราเราคิดว่ามันทันสมัยมาใช้นะครับผมคิดว่าถ้าเราเขาเรียกว่าทำให้มันสมดุลเนี่ยก็จะทำให้บริการด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์มันเกิดขึ้นได้นะครับ
ก่อนอื่นก็ต้องรู้สึกขอบคุณทางสรพเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เห็นคุณค่าของทีมงานของหนองวัวซอ ซึ่งคำว่าทีมงานนี้ก็มีทั้งระดับโรงพยาบาลทั้งระดับพื้นที่ทั้งภาคีเครือข่ายที่ได้ร่วมกันทำซึ่งการทำงานของเรานี้เราก็รู้สึกว่า มันเป็น เรื่องของการเชื่อมโยงเพื่อประโยชน์กับคนไข้ เป็นสิ่งที่มันอาจจะวัดได้ยากแต่ว่าสรพก็ได้มองเห็นตรงนั้นแล้วก็ให้รางวัลในเรื่องของคุณค่าเห็นของคุณค่าของเราเรารู้สึกดีใจมากครับ
ค่ะก็ได้ฟังความรู้สึกของท่านผู้บริหารนะคะ หลายต่อหลายคนได้พูดถึงการนำแนวคิดจิตวิญญาณไปใช้ในการพัฒนาและการขับเคลื่อนงานของโรงพยาบาล ต้องบอกว่ารู้สึกว่ามีความสุขนะคะ และเชื่อแน่ว่าหลายๆโรงพยาบาลและหลายๆคนอยากจะนำแนวทางนี้ไปประยุกต์ใช้ คงต้องเรียนถามท่านผู้อำนวยการนะคะ ถ้าสมมุติว่าแต่ละโรงพยาบาลจะนำแนวคิดต่างๆเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ เขาสามารถนำไปใช้ได้ หรืออาจารย์จะมีข้อแนะนำข้อเสนอแนะอย่างไรบ้างคะ
ครับผมคิดว่าการนำไปใช้ที่ดีคือการที่นำไปใช้แบบเรียบง่ายนะครับตัวอย่างเช่นการตั้งเป้าหมายว่างานได้ผลคนเป็นสุขเนี่ยเป็นเป็นธงของการทำงานเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่ง่ายมากแล้วเราก็พยายามหาทางว่าจะทำอย่างไรให้บรรลุเป้าหมายตรงนี้นะครับทีนี้ในการที่จะทำให้บรรลุเป้าหมายตรงนี้ต้องแต่ละคนเนี่ยมีโอกาสที่จะฝึกฝนตัวเองเยอะนะครับเราก็เริ่มด้วยคนที่เต็มใจที่จะฝึกฝนตัวเองหรือว่ามีศักยภาพด้านนี้อยู่ แล้วก็ค่อยๆขยายคือคนที่ทำตรงนี้ได้จะเป็นคนที่เปล่งประกายความสุขแล้วก็ค่อยๆขยายความสุขตรงนี้ไปสู่เพื่อนร่วมงานที่เป็นวงที่กว้างขึ้นกว้างขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราคงจะทำเรื่องของ spiritual ที่จะบูรณาการเข้าไปในงานของ การทำงานประจำเนี่ยนะครับในลักษณะที่ผสมผสานเข้าไปในทุกขั้นตอนเลย
ค่ะ
แต่เดิมนั้นเนี่ยเราก็จะคิดถึงว่าทำเรื่องของความปลอดภัยก่อนนะเรื่อง safety ก่อน
อืม
แล้วก็มาทำเรื่องของมาตรฐานให้ได้มาตรฐานแล้วก็ค่อยมาต่อยอดทางด้าน spiritual นะครับ แต่ในปัจจุบันนี้เราพบว่าเราสามารถที่จะ
เคลื่อนไปพร้อม
ทำแบบเมื่อกี้เหมือนกับเป็นขนมชั้นเนี่ยนะครับแต่ในปัจจุบันเราพบว่าเราสามารถที่จะ ผสมผสานกวนให้เป็นขนมเปียกปูนไปได้เลยนะครับที่จะให้จิตวิญญาณก็เข้าไปผสมกับเรื่องของ
กวน ค่ะ ใช่ค่ะ
safety ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะแล้วเข้าเข้าไปในการใช้มาตรฐานของวิชาชีพเนี่ยถ้าเรามีสำนึกของ ด้านจิตวิญญาณอยู่เนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเมื่อไรก็ตามที่เราให้บริการที่ด้อยคุณภาพมีความรู้นี้อยู่มีเทคโนโลยีนี้อยู่มีความรู้ที่ชัดเจนว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำถ้าเราไม่ทำตามนั้นก็ถือว่าเราเนี่ยไม่ได้รับผิดชอบต่อหน้าที่ของเรา ไม่ได้ให้ความเคารพหรือไม่ได้ที่นึกถึงศักดิ์ศรีของผู้ที่รับบริการของเราตรงนี้ นั้นตอนนี้ทุกอย่างเป็นเรื่องของการฝึกฝนที่จะทำให้เกิดขึ้นได้ในทุกขณะของการทำงานครับ
ค่ะดูเหมือนว่าตอนนี้นะคะเราสามารถที่จะขับเคลื่อนทุกเรื่องไปในทิศทางเดียวกันเหมือนการบูรณาการค่ะเราสามารถบูรณาการ สาม เอส ทำในขั้นตอนเดียวกันได้ไม่ว่าจะเป็นใน S ส่วนของ Safety S ในส่วนของ System ระบบต่างๆรวมถึง Standard แล้วก็ S ในส่วนของ Spiritual ถ้าทั้งหมดกลืนเป็นเนื้อเดียวกันเชื่อแน่ว่าการขับเคลื่อนงานพัฒนาคุณภาพจะเป็นการขับเคลื่อนที่มีความสุขและก็ยั่งยืนค่ะ สำหรับรายการในวันนี้นะคะต้องขอกราบขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนท่านนายแพทย์อนุวัฒน์สุภชุติกุลไว้เป็นอย่างสูงค่ะ รายการสุขสาธารณะขอขอบพระคุณกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุขและสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาลองค์การมหาชนที่สนับสนุนให้เกิดรายการดีๆมีเรื่องราวดีๆมามอบให้กับประชาชนค่ะสวัสดีค่ะ